จับเลยหูยายไม่มีตุ้มหูหรอก ไหนถึงไหนลูกถึงไหน ถึงไหนคะ อ้าดู
ลูกก็เลยที่สุดยาลงสิ
อืม ว่านปวดเข่าก็เลยย้ายมานวดเข่าให้จ้า หนูจะไปอะไร ไป อะไรดูทัศน์เหรอ ดูทัศน์ให้ยายเปิดให้ใช่ไหม เปิดอยู่ตรงนี้นะยายจะไปเปิดให้ แม่นอยากเบิ่งโทรทัศน์ อาบน้ำเล็กแค่เดียวให้หรอก อย่า หัวมัน ยุงได้ใจอีก เอฟ ซี อะไรนะลูก
ห้องที่ใจนุ่มนะ
อืมของเพชรพลอยนะลูกอันนั้นน่ะ น่ะ แตงโมใช่ไหมลูก แตงโมเหรอคะหรืออะไร ของเพชรพลอย สาวบ้านห้วยเตยไปใส่นอ อืม เปิดโทรทัศน์ให้ดู ไดอาน่า หนังฝรั่งเออเออ ว่าวไทยนี่บ่เอาเลยเนี่ย ต้องเอาภาษาเนี่ยอังกฤษเนี่ย น้องสองขวบ สามเดือนแล้วค่ะเกิดมกรามกรากุมภามีนา มกรากุมภามีนาสามเดือน เก่งมากรู้เรื่องทุกอย่างตรงข้ามกันเป๊ะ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 เลย ยุ่งสิละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาห้างเทียกันนั่นเขาร้ายกับปวดเข่าตอนนี้บ่ ก็เลยให้ย้ายมานวดให้นี่ ข่อยเป็นคนบ่มักกินยา ข่อยมักนวดหลายก็แต่ว่าเช้าเช้าก็นวดไปเรื่อยๆยุ่งสิแหละ มันก็ว่ามันยามาโหสดเนาะ มันบ่ได้ขาแข้งขาหยังมันเป็นหัวเข่ามันสิเสื่อม จะได้บุกข่อยว่า อุบลฝนไม่ตกเลยจ้าวะนะว้าย ตีพี่น้อง แต่ว่าคือบ่น้องแอนว่าฝนตกอยู่กรุงเทพ น้องเพชรไปไหนคะเนี่ยค่ะน้องเพชรค่ะ นี่ค่ะน้องเพชรค่ะ น้องเพชรอยู่นี่ค่ะ เมื่อกี้นี่คุณพลอยตอนนี้คุณพลอยอยู่กับตาแล้ว ที่บ้านไม่ไม่ไหวค่ะไม่แผ่นดินไหวเลยค่ะที่ซัมสูง อืม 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 ปกติดีทุกอย่างค่ะ เชียงราย ร้อนมากฝนไม่ตกเลยเอาเตะ
เขาเฮ็ดหยัง
เป็นนะเชียงรายไก่เชียงใหม่
เขาเฮ็ดอาชีพเลยนี่
เด้อตูนสู้ๆเด้อหมูเจ้าก็ได้
เขา เฮ็ดอาชีพ เขาเบิ่งเขาเรียนลูก
เฮ็ดจังไดเนาะ
เขาเป็นของคนโลก
ภัยธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องไปโทษภัย
มันจะ
บ่ต้องไปโทษท่านนายกบ่ต้องไปโทษ
ว่า คนเบิ่งทั่วโลกเลย
ผู้เฮ็ดบ่ต้องไปโทษผู้หยังดอก มัน
เบิ่งเยอะด้วย
มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นการ ที่เราแบบ ภัยธรรมชาติเราใครจะอยากให้เกิดเนาะ มันมา